สวัสดีครับ บ่ค่อยเห็นได้สายหูเนาะ
โดนๆนี่เที่ย
ฮะ ตัวผู้ เพิ่นมาเท่าไหร่นะ
ว่าไป30,000
30,000
ครับ
ตัวบักใหญ่อยู่
ครับลูกดวงตะวันครับ
ลูกดวงตะวันน่ะ
ครับ
โอ้ยแม่งเอ้ย
โอ้
ว้าวว้าว
30,000ตัวบักใหญ่ไหม
แตกแล้วแตกแล้ว
ลูกดวงตะวัน
เป็นคนบอกได้ทางให้คนบอกด้วยน่ะ ถอยอย่างเดียวนะ คนบอกด้วย ไม่ยังเลยพ่อ
ไม่ใช่
สายหู โอ้ยบักใหญ่ครับ
ในคอกข่อยเลยอยู่ในคอกข่อยจะโดนเลย
ลูกดวงตะวัน กำลังอ้วนเลยเนาะ
ครับ
เบิ่งหู เพิ่นว่าไว้30,000นะครับ ตัวบักใหญ่เลย ลูกดวงตะวัน นี่สายหูบ่เข้าตลาดจักเทื่อครับพี่น้อง โอ้หน้างาม เบิ่ง
โทรศัพท์เบิดแบตว่าที่โทรบอกเพิ่นฝากซื้อในหยาซะดิ
กี่ฟ้า อันโมนี่ถือกว่าเนี่ย ไปแล้วเท่าไหร่กี่ฟ้า
งาม สายหูครับ